โอ้ย โอ้240ครับได้คืนอยู่ฮะ ได้ครับเงียบเกิน อะไรครับเนี่ย อุ้ยสวยครับช็อตนี้400เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันกับเกม Mahjong Legend ครับ เกมของค่าย AMB Slot อีกเช่นเคยครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ วันนี้ผมก็จะมากับทุน 2,000 บาทนะฮะ ผมจะมาดูว่าเกมมาจองของค่ายนี้มันจะ ปังเหมือน ค่าย PG หรือเปล่านะฮะ200 ทุนสัก ทุน 2,000 เบ็ด 50 แล้วกัน เทอร์โบครับ จัดก่อนเลยฮะ10 ครั้งไป ขอปังๆเลยอุ้ย112ได้อยู่ ขอคูณปังๆขอไหลโหดๆเลย
菊花免费
สวยครับ ธรรมดาฮะ ไปครับ เฮ้ยเบ็ด50มาสวยรอบเดียวเองเหรอวะ ขอปังๆหน่อย คุณไม่เข้าเลยเหรอ โอ้แจกหน่อยเอ้ย แจกหน่อยเฮ้ย โอ้ไม่เข้าเลยอะไรวะ เอ้ยเงียบเกิน อะไรครับเนี่ย อุ้ยสวยครับช็อตนี้405 บาทฮะ สวยครับได้อยู่ฮะ มาหน่อยมาหน่อย โอ้มันไม่ไหลให้ผมเลยอะ อะไรวะ สวยครับ200แล้วไม่ไหลอีกแก สวยครับ112 บาท ขอ free spin เข้าก็ได้เอา แตกช็อตเดียวแล้วก็ไม่มีตัวลงมาไหลต่อเลยนะ300ครับช็อตนี้โหสวยจัดโอเคครับได้คืนอยู่ฮะ ไปครับ มาหน่อยมาหน่อย ไม่เข้าเลย ยังขาดทุนอยู่เลยเนี่ย
蓝
20 บาท เนี่ยมันไม่มีตัวไหลต่อเลยคือมันแตกทีเดียวแล้วมันก็ อยู่แค่นั้นอะ10 ครั้งครับไปฮะ5 บาท อุ้ยสวยครับได้อยู่ฮะ ขอตัวแพงๆเข้าหนักๆหน่อยมา ไปยังไม่ถึงคูณ2เลยไม่เคยได้คูณ2เลยมั้งเนี่ย วายเข้าไม่มีตัวต่ออีกโอ้ย หมดไปครึ่งนึงแล้วเนี่ยอะไรครับเนี่ยเกมโห
妖姬
ไม่มีวี่แววของ free spin เลย อะไร
免费
เมื่อกี้มา2ตัว มีตัวเข้า เนี่ยมันไม่ไหลเลยนะคุณผู้ชม จะไปหาไหลได้จากไหนในเกมเนี้ย ไม่ไหลเลยอ่ะไม่เหมือน PG เลย นะครับ ธรรมดา โอ้เกลือมากเลย ยิงเป็นโรคไตได้เลยเนี่ย โอ้โห วายเข้ายังไงแล้วไหลครับไหลต่อไหมไม่ต่อได้แค่คูณ2คุณผู้ชม โอ้โห อย่างเนาะ มาครับ เนี่ยแตกช็อตเดียวแล้วก็ไม่ไหล อะไรวะ อุ้ยได้อยู่ เนี่ยไม่ไหลอีกแล้วเมื่อกี้แตกสวยอยู่นะแต่ไม่ไหลจบละ
梅花
ไม่มาเลยวะ โคตรจะเกลือ30 บาทครับ เดี๋ยวนะเหลือ500แล้วนะ เอาไงต่อ ลด bet ดีไหม bet 20เอา10 ครั้ง ไปครับ
妖姬
อะไรอะผมเล่น bet หนักแล้วไม่เข้าตลอดเลยอะไรเกมไม่แจกเลยวะ120ครับ มาต่อฮะ ไม่ไหลด้วยโอ้ วายเข้าไม่มีตัวต่ออีกโอ้โห จบเลยอย่างนี้ เราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับคุณผู้ชม โอ้ยตายแล้ว มา20 บาท 4 บาท ไม่ขึ้นคูณ4สักครั้งเลยนะเกมเนี้ย ตั้งแต่เริ่มเกมมายังไม่ไปถึงคูณ4สักรอบเลย อ๋อ ไปครับ ขอฟรีเกมเข้าก็ได้เนี่ยสักครั้งไป โอ้ไม่มาเลย
没
หลังๆมานี่เงียบกริบเลย เฮ้ยมันเงียบเกิน จะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ไป10 ครั้งสุดท้าย
妖姬免费
เอาให้มันหมดไปเลยวันเนี้ย
免费
เอาให้มันหมดไป
免费
ไปครับ มาฮะ20 บาท ไม่ไหลอีกแล้ว โอ้ ผมไม่คาดหวังละ จริง โอ้ย โอ้240ครับ ได้คืนอยู่ฮะ ได้ครับ สวย ยังได้ต่อลมหายใจครับ
蓝免费
ไปฮะ
兰花免费
สวยครับ ช็อตนี้ 68 บาท 160 ไหลครับ แล้วคูณ7เข้าต่อฮะ ช็อตนี้
蓝
แล้ววายต่อครับ คูณ7โอ้โห เท่าไหร่ 397 เอาว่ะ มันเริ่มคืนเราแล้วว่ะ แต่ก็ยังไม่ ยังห่างกันอีกไกลกับทุน จากทุนนะฮะ ขอ free spin เข้าอะ สักรอบนึง จะดีใจมากเลย โอ้โห ไม่มาเลยอะ ไม่มาเลยคุณผู้ชม ผมว่าผมพอดีกว่า ไม่งั้นเราจะ เจ็บไปมากกว่านี้นะ <laughs> เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ